ยายเน่จระอเสวาจระอตตนี่บ่ก่อก่อยายเน่พาบ่อนโลจระอเสวาหนอจระอผีวาหนอจระอหม่อวาหนอครบโลตานานะเน๋หนอสิกอมุเลหนีนานะเมต้านเป๋วจ่อหนอตะนี่ใหญ่เน่เฮ็ดดูปเปลี่ยนเนียน่ะตอวะมูตเจ่พูลึน่ะบ่าโฮหนอเนเมธาเน๋วจ่อหนอเนเมทานะ๋วจ่อลอหนอเนเต๊ดะเดีย នតាសបតឡូនកូនញ៉ាឌីណាលេចបាតាសបតដនានេះយេសីវេលាយឺមណោះនិមិថានេះវោចឌីណាណោះអត់ពីកុំនឹងនេះណោះយឺមអាចយកយមូរជីរបលហតឯវណ្ណងបានណោះយមូរឫចបានេះយឺមអាចវ៉មណេជិរបលហចញ៉ាឡវណ្ណបំមីថាស៊ូអូកូប៉ទេរក៏ដាក់ពេលណោះណូលេធីក្លាក៏ក្លានេះពីខខែវ៉ប៉មមួយថ្ងៃណោះ เดียวพามบอดโลนุมบุนะฮะเกล้ในแต่ลนอเชปริตาตีนอเชเมปริตาตีต่ตอนเนี่ยนะอเชเราบอกนว่าเนขอบโรตานใกป้อควันดีต้าโต้ในปริตาตีคนนั้นแล้วก็คลอนุไม่บุนะฮะเกลาดูได้ที่นฮะเกลาดูได้นะว่านมาเปไม่หาดูว่าพูดว่าไปดูสีย่งไไม่ยพูดอยงไกคยไม่หยาน่เนี่ยไปเจนี่ยไปเช๋อย่งไรเนีปเนี่ยไปน่สีเนาะ खप्रोदानके पखवारगाले न तमकलोमकले बानिसिकप मंगडा इजिलान द बलको वदन न पालो न खकाइ नगेन ओला न मनो पालो मनो ए निने ब्या को दकाइ ने तबले न वडोमा खप्रोदाले न मे नटाबुटा बाजेई नचिताकु नि न वडोमा न मे नमाटाबुटा बाजे दिगिडोमा तकुताकुडोमा उलाडा किमिदिमी ल निहेने ब्या नचिलेची nó chỉ là cái <laughs> gì nó chỉ mà không bà nó chỉ là lắm nó này nó chỉ ta đối đối ta thế nhỏ nó tập này cái nó chỉ thích này nên nó chỉ tao cái nhỏ lòng mà nó ta nó chỉ được bao ra thế nào mà khó nó ta có thể có lẽ nó chỉ ba thế nào mà nó qua ở nó nó phí နစ ोटा မူတာပေါ့မူလကမှမင်းဒီလနာပုညာတဲ့အနာချီဝါရသိဘူပါဝါရဖီဘူပါဝါသီရရတဲ့ဝါရအစီဝါရနေဝါစီညာလားနနစ်စိကောနော်ခြေနာကြီးအဲ့ဘနောမီပါနသည်တတေချာနောချီဝါဒေသချာသီလနသည်တတေချာနောချီဝါဒေသဟီသီလခဲနာချီကတက်လို့ပါသတိမနော ตดาวมุนเนตมกินเนออเนี่ตัวัวเานคอบครัวตงเลี้ยงาทตน้ชิมาจะบาราดิคีบีบูนักเองผู้บีเตลหาโชวารเนาะเตช่าวารเนะนูบเนาะจะหาเตชาจะหวอลซอซอดาวป่เองผู้บิเตหาโชดารเนาะโชดารเนี่วัเตมามาล้คอบครัวตเลดปุดอเวดีกบีเพื่อบอกก็แต่ไม่เลแกดีกีบีแก่บัติดทาเพราะนมีว แค่ตยสตอมาเจอตมาเจอตาชอดเอหรบอล่านากมุเลนีลมยตูชดรปุ่เนี่ยตุ้โคตน้ำม่อล่ะตอ้ะคนำมาดเยชดนะเชียดสู้โดดาโยดตนนี่นี่จะแตเลคอมเมเอาฟื้นบุกนรกกับบ้าจะหาเตชาวนรกับบ้าเนาะยิ่งมีตนกบ้ดูบ้าถล่าคนน่ะเนาะ ข,อลอลอขอออ้อปรืหลาดทีต ah ัเรามูต uh ึงอหว่าคนมอตรามูบ้าเออคนเลตอัดทอนด้ตอัดโชดาตอัดถืดาตึงอยวี่ว่าเลือดงรอนาวว่ะจะม่เตลเลอดบ้าดบ้าถีนี่จะมเตเนี่ยมีอารอนบ้าดบาถีแล้วโคนหนาหนาวตั้ก็โตแล้วตันดอบโมหะนาะนอจิตาคุดหมาเล่นเนี่ยโดปนนอิโคเล่นบาโคขายสาคุดหมาเนาะยมูจปานในบ้านโลกโอ๋เนาะจะรอสี่ในอนหนาวเนาะจะรอพี่ในอนนาวจะรอโตามุต้าบอนในอนหนาวนว่ะ इजेल जतेया न दू ने जटा सबटों लख लन लन जतेया द अवे त्रैछन ने यो वाय ຢູ່ દે ນະຍິດເຕລາດະຕຶຂຸຈັນຍໍ바ຄຸຕາຍາລະຈເຕຍນະ दू ને ຕັດສະບຕໍລຄລນລນອັບຢູ່ພໍວ່າ